สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกและกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านของ พ่อครัวพาทัวร์พาทำเบนจามินเบนนี่นะครับ Hello on my support YouTube channel Thai Kitchen Benny. Today I'm gonna show you how to make spicy mixed vegetable soup. Okay, let's go and see the ingredients. นะครับวันนี้ก็จะมาโชว์ วิธีการทำแกงเลียงให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเขาทำอย่างไร นะครับ อร่อยอย่างไรจนข้าวหมดหม้อนะครับ แกงเลียงเป็นแกงที่แกงง่ายนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงไม่เยอะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าหาเครื่องปรุงยากนะครับ แกงเลียงจะมีกลิ่นและเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ ไปดูซิว่า อะไรที่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ เชิญเลยครับ เครื่องปรุงชนิดแรกก็คือ 1 หอมนะครับ หอมแดงบ้านเราเนี่ยนะครับ red shallot นะครับ กระชายนะครับ แกงเลียงนี้ขาดกระชายกับหอมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ กลิ่นเฉพาะตนก็เพราะว่ากระชายกับหอมนี่แหละครับ เมล็ดพริกไทย ตัวนี้ก็จะส่งกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ พริกแห้งนะครับ dry chili กุ้งแห้งนะครับ dry shrimp shrimp paste นะครับ ปลาย่างนะครับ หรือว่า dry fish นะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะเอาหอมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับพริกไทย ลำดับต่อไปนะครับ กระชาย ลำดับต่อไปพริกแห้ง ลำดับต่อไปกุ้งแห้ง ลำดับต่อไปปลาป่นนะครับ ปลาป่น dry fish และลำดับสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือกะปินะครับ shrimp paste เครื่องนี้แน่นครกเลยนะครับ เครื่องแน่นนะครับ ส่วนเครื่องของพ่อครัวก็ฟิตสตาร์ทติดง่ายด้วยครับ <laughs> หลังจากที่เรา ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะครับ เครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าผักที่เราจะใช้ แกงเลียงเนี่ยมันมีผักอะไรบ้างนะครับ ฟักทองนะครับ เวลาเราพูดกับฝรั่งนะครับ เราอย่าไปเน้นเสียงหนักนะครับ เราต้องพูดแค่ว่า ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นบวบนะครับ ทั้งบวบเหลี่ยมนะครับ ทั้งบวบเหลี่ยมแล้วก็บวบหอมนะครับ น้ำเต้านะครับ อันนี้เป็นน้ำเต้า อันนี้คือผักตำลึงนะครับ ผักตำลึงนะครับ ใบแมงลักนะครับ คือแกงเลียงเนี่ย ถ้าขาดใบแมงลักนะครับ ความเป็น กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับ มันจะขาดหายไปนะครับทีนี้ไปดู ขั้นตอนในการปรุงกันเลยครับ หลังจากที่เรานะครับตั้งหม้อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงที่เราโขลกไว้เนี่ยแบบเครื่องแน่นๆเลยเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ วันนี้เครื่องแน่นแน่นะครับ พ่อครัวนี่เครื่องแน่นนะ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายด้วย <laughs> หอมกลิ่นปลาย่างกับกุ้งแห้งมาทันทีเลยนะครับ ช้อนเอาฟองมันออกนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ผักที่มันสุกยากๆเนี่ยลงไปก่อนนะครับ นั่นก็คือฟักทอง ก็รอไว้สักพักนึงนะครับ ให้ฟักทองมันสุกประมาณ 50% ก่อนครับ หลังจากที่ฟักทองเราสุกได้ประมาณ 50% แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ไปเลย แฟงลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป คือยอดตำลึงอ่อนนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยจริงๆ นั่นก็คือเราก็จะใส่ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักลงไปนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น Lemon Basil นะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลกับผงนัวหรือว่าผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อปรับแต่งรสชาติให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยจากกะปิ อร่อยจาก ปลาแห้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ เอาที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟ จบขั้นตอนการแกงเลียงนะครับ